ขอให้มัน
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ฟีโน่ของเรากับประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบ มากกว่าที่คุณคิด รัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยในใจคุณ อิลิเซ่มอยเจอร์อัพคุณค่าบำรุงผิว
นี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มัน
พี่กิต
มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม
พี่กิต เร็วๆหน่อยเดี๋ยวก็สายหรอก
อ่า นี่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  <laughs> ฝีมือโกครับ พัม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 ว้า เป็นไงเป็นไง
มันดูเนี้ยบไปหรือเปล่าอ่ะ
พี่ว่ามันก็แปลกๆอะถอดดีกว่านะ
เออเอ้ย ไม่ต้องไปทำงานวันแรกมันก็อย่างนี้แหละ ต้องแต่งตัวเนี้ยบๆบริษัทเนี้ยเป็นของพ่อพี่ลิสานะถ้าพี่แต่งตัวไม่เนี้ยบพอเนี่ยเขาจะดูถูกพี่แล้วก็ดูถูกพี่ลิสาด้วย
คิดคิด คิดว่า ตกลงว่าจะใช้เนคไทเส้นนี้เหรอ จะไม่ใช้เนคไทของปลาเหรอ
เนี่ยแล้วเนคไทเก่าแบบนั้นจะให้ลูกตัวเองเนี่ยผูกไว้เนี่ยนะโอ้โหเก่า
ใช้ไม่กี่ทีเองคือปลาซื้อตอนที่แต่งงานกับม้าของลือไง
ป้าไม่ได้แต่งงานแบบจีนเหรอ
แต่งคือป้าตอนนี้แต่งสามแบบเลยแต่งแบบจีนด้วยรดน้ำแบบไทยด้วยแล้วก็
รดน้ำแบบไทยเขารดอย่างนี้นะรดน้ำแบบไทยเขารดอย่างนี้นะมันรดน้ำศพแล้วอย่างเงี้ย
นานแล้วจำไม่ได้ แบบฝรั่งก็แต่งแต่งสามแบบเลยคือว่าป้าเนี่ยอยากจะให้คนแถวนี้ทุกคนรู้ว่า ยิมน่ะมีเมียแล้ว
ถ้ามันสำคัญมากขนาดนั้นนะผมว่านะไอ้ไทเส้นเนี่ยนะไม่เหมาะสมที่จะผูกครับควรจะเอาไว้บนหิ้งแล้วก็บูชาสวดเช้าสวดเย็นสวดเช้าสวดเย็นจะได้ศักดิ์สิทธิ์ดีไหม
ไม่ใช่พระเว้ย เป็นไง
แต่ผมว่ามันดูแปลกๆอะไม่ค่อยคุ้นยังไงชอบคนอะ
คิดมาก
สภาพนี้ถ้าไปนะ ต้องได้เบอร์สาวออฟฟิศกลับมาบึ้มแน่พูดแค่นี้
จริงเหรอ
เออเงาวับไอ้น้อง
เออแค่ว่าถอดสูทดีกว่า มันเนียบเกินไปอ่ะ
ก็ก็ไหนเมื่อกี้บอกว่าดีแล้วไง
ไม่เดี๋ยวเขาหาว่าพี่กิตเนี่ยเป็นเกย์เนี่ยมันยับยับอย่างนี้แหละ
นี่คงจะหึงไงกลัวสาวออฟฟิศให้เบอร์กิตนั่นจะให้ถึง
อะไรพี่โกะ ตามภาษาพี่น้องเนี่ยน้องก็ต้องหึงเฮ้ย ห่วงพี่ธรรมดา
หลุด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 
เออพอละพอละเดี๋ยวพี่ไปทำงานสายอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โชคดี
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนไปนะป้าอยากจะให้โอวาทหน่อยว่าเอ่อ เรื่องขยันไม่ต้องห่วงเพราะป้ารู้ว่ากิจเป็นคนขยันอยู่แล้วแต่ว่าอยากแนะนำว่า ปัญหาทุกปัญหางานทุกงานเข้ามานะขอให้ทำงานเหมือนสับหมู เด็ดขาดโชะโชะโชะ
ครับ
โชคดี
ขอบคุณมากครับป้า
ชัยชนะกลับมา
ชัยชนะ
พี่กิต สู้ๆนะ
จ้ะ ชัวร์สับหมูเลยครับป้า
สับหมู
เนี่ย
เออฉันดีใจนะ ที่ได้คนเก่งๆอย่างนายมาร่วมงานด้วย
เห็นไหมคะ ลิสาบอกแล้วว่ากริดเขามีฝีมือ
เราต้องขอบคุณลิสานะที่ให้โอกาสเราแบบนี้
อืมไม่ต้องขอบคุณลิสาหรอกกริดถ้าตัวกริดเองไม่มีความสามารถอะนะ พ่อลิสาคงไม่ยอมรับหรอก
เธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่า โครงการของเราคือการก่อสร้างห้างสรรพสินค้าชั้นหรูในย่านชุมชนนอกจากเป็นโครงการที่ใหญ่แล้วก็ยังเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของบริษัทเราด้วย
ครับ
เราจึงต้องการคนหนุ่มที่มีความสามารถอย่างเธอมาร่วมงาน ให้กลายเป็นห้างสรรพสินค้าที่ ชั้นนำและค่าตอบโจทย์ให้กับพวกลูกค้าได้ ลูก นี่ห้องทำงานของลูก และพ่อจะขอแนะนำคนที่มาคุมงานโปรเจกต์งานร่วมกับลูกด้วย นี่คือคนที่จะร่วมคุมโครงการร่วมกับลูก
พี่พอล
เป็นไง ผู้ช่วยที่พ่อหามาให้ มีดีกรีจบมาจากนอกเชียวนะ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นของผมกับริสาแล้วครับ
อากับคุณดุจดาวเนี่ยได้วางแผนกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ อากับคุณดุจดาวก็มีความคิดว่า พวกอาเนี่ยแก่แล้วคงจะสู้พวกวัยรุ่นไม่ได้ ก็เลยให้ลูกๆหลานๆมาช่วยงานทำงานนี้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ตัวลิสาคงไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่ไม่รู้ว่า พี่พอเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอ่อคือของผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันครับ
อ่ะทางนั้นดี มาเริ่มมาได้เลย จับมือนะ ขอให้โชคดี
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ
ริสาไม่เห็นรู้มาก่อนเลยว่าพี่พอจะมาร่วมทำโครงการนี้ด้วยอะค่ะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นแผนของคุณแม่ที่จะจับเอาเรื่องงานเนี่ยมาปนกับเรื่องส่วนตัวอีก เหมือนกับตอนที่เราถูกจัดแจงให้ไปกินข้าวด้วยกันครับ
งั้นให้ริสาบอกคุณพ่อให้ไหมคะริสาจะได้ย้ายไปทำส่วนอื่น
ไม่ต้องหรอกครับเพราะถึงยังไงเนี่ยทุกคนก็ต้องจับเรามารวมกันอยู่แล้วอะ
พี่พอไม่ต้องห่วงหรอกนะคะริสา ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานเด็ดขาดค่ะ
ลิสาใครที่จะมาร่วมงานกับเราอ่ะ
ผมเองครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ